ครับ นิวศรพิษ ไม้เดียวกันเลยโดดด้วย โอ้ ไม้เดียวกันเลยครับ โอ้ไซส์สวยเลยครับ โอ้ ปลาช่อนนะครับ ไม้เดียวกันเลยครับตีตรงตัวพอดีเลย นี่ครับ เต็มปากเลยครับผม นี่นะครับ กัดเข้าไปนะครับ ไซส์สวยเลยครับผม นิวศรพิษนะครับผม นี่สภาพหมายเป็นท้องนาน้ำท่วมนะครับเนี่ยครับ ติดถนนเลย เลยจอดรถลองตีดูนะครับได้เรื่องเลยไม้เดียวครับ โอเคครับผมสุดยอดนะครับ นิวศรพิษนะครับเหยื่อจากค่ายจำของนะเป็นหนึ่งนะครับผม สุดยอดมากครับ